สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวพิจิกนะคะจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วง สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวพิจิกเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับ สอง อาทิตย์แรกของเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวพิจิกบ้าง แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพิจิกสิบใบนะคะ ชาวพิจิกนะคะ สองอาทิตย์นี้นะคะ สองอาทิตย์แรกของเดือนมกราคมเนาะ อืม หลายๆท่านนะคะ อาจจะมองหาอะไรใหม่ๆหรือเปล่า อยาก อยากทำงานอะไรใหม่ๆที่มันได้เงิน มากกว่านี้นะคะ อยากจะทำงานอะไรที่ คืองานตรงนี้ถามว่ามันดีไหม มันก็ดี แต่เพียงแต่ว่าคุณมองหา อะไรทำหรือมองหาอะไรที่มันจะเสริม แล้วก็ให้ได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนั้น หรือบางคนอาจจะมองไปถึงว่าอยากไปทำงานต่างประเทศ อยากออกไป ทำงานไกลๆที่ออกไปแล้วมันได้ เงินได้ทองมากขึ้นกว่านี้ มันเหมือนกับตอนเนี้ย ความรู้สึกคุณน่ะ มัน มัน มันไม่ค่อยสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังอะ อย่างสมมติว่าคุณคาดหวังว่าคุณจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันก็สำเร็จแค่ สี่สิบ แล้วก็ไม่สำเร็จ หกสิบ แต่ก็อยากจะจะบอกว่า ให้คุณอดทนนะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณอดทนรอก่อน มันยังไม่ใช่จังหวะของเรานะ แต่ให้คุณน่ะมองไอ้ความสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นแทน แทนที่จะมองความล้มเหลว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือความไม่สำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ย ให้คุณมองกลับมาที่ความสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่า ทำไมมันถึงสำเร็จ สี่สิบเป เปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำสำเร็จเนี่ยมันดียังไงมันปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าคุณเป็นคนล้มเหลวไหมไม่ไม่ล้มเหลวนะคะเพราะว่าคุณก็ยังสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพียงแต่ว่ามันมันน้อยกว่าที่คุณอยากให้มันเป็นเท่านั้นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นกังวลในเรื่องนี้เนาะทีนี้เนี่ยให้คุณอดทนรอนะคะในเรื่องของการที่จะหาอะไรทำใหม่ๆหรือว่า หางานใหม่หรือหาอะไรที่จะทำแล้วมันจะได้เงินมากกว่าที่เป็นปัจจุบันนี้อยู่เนี่ยนะคะไพ่บอกว่าให้อดทนรอนะคะให้รอก่อนให้พ้นสองอาทิตย์นี้ไปก่อนคือทุกอย่างมันจะยังไม่เกิดในสองอาทิตย์นี้นะ เอ่อ แล้วก็ สิ่งที่ สิ่งที่เป็นเรื่องของงานใช่ไหมคะถ้าเป็นบริวารเนาะบริวารของคุณเนี่ยดีนะคะช่วงนี้สองอาทิตย์นี้บริวารคุณนำพามาซึ่งความสำเร็จเนาะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีแล้วก็งานดีนะคะทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะเป็นระบบเป็นระเบียบสวยงามนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะหัวหน้างานดีไหมดีนะคะดีแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนทำงานเป็นคนเก่งเป็นคนที่ ทำงานรอบคอบใจเย็นแล้วก็สุขุมนะคะรับผิดชอบดีทีนี้ ลูกค้าเองเขาก็มองแบบนั้นนะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนที่ได้รับมอบหมายอะไรไปแล้วเนี่ยไม่ปล่อยปละละเลยนะสามารถทำให้มันบรรลุหรือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วย ด้วยความดีงามนะคะสำเร็จด้วยความสวยงามอย่างเงี้ยเนาะก็ถือว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยถ้าคุณอยากเปิด ออเดอร์ใหม่หรือว่าอยากเปิดอะไรใหม่ๆเนี่ย ให้คุณรีบทำนะคะมัน มันมีโอกาสเนาะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของ ในเรื่องอื่นๆนะในเรื่องของ เอกสารสัญญา ให้ระมัดระวัง เรื่องที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะสองอาทิตย์นี้ถ้าเกิดจะทำอะไรเกี่ยวกับ สัญญาเอ่อเซ็นสัญญายื่นข้อเสนอ เอ่ออะไรที่เป็นเรื่องของเอกสารนะคะเอกสารหรือสัญญาต่างๆเนี่ยให้คุณระมัดระวังนิดนึงถ้ารอได้ให้รอก่อนนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำสัญญาอะไรในช่วงสองอาทิตย์นี้เพราะว่ามันอาจจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการ เปลี่ยนที่อยู่เนื่องจากการทำงานก็ได้นะคะอาจจะถูกมอบหมายให้ไป ทำงาน เอ่อต่างถิ่นต่างแดนโดยที่ไม่คาดฝันมาก่อน อาจจะไม่ได้ไปทำประจำหรือถาวรนะคะ อาจจะไปสัก เอ่อห้าวันสามวันห้าวันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ ก็ อาจเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะคะ หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการเดินทางที่ ที่คุณไม่อยากไม่อยากเดินทางไม่อยากทำไม่อยากไปความกลัวหรืออะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทำหรือไม่อยากจะไปตรงนั้นเนี่ยมันจะจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ อย่าง อย่างบางคนอาจจะไม่ชอบเดินทางหรือไม่ชอบขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ย แต่คุณถูก แอสไซน์ว่าอ่ะต้องไปฮ่องกงหรือไปสิงคโปร์นะไปดูงานที่นั่นสามวันแล้วคุณก็ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินซึ่งคุณไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคำสั่งที่ ปฏิเสธไม่ได้แล้วคุณก็ไม่คาดฝันว่าจะเป็นคุณอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันจะเป็นลักษณะนั้นเป็นเป็นแบบฉุกเฉินเป็นแบบ ไม่ทันตั้งตัวลักษณะนั้นนะคะเกิดขึ้นได้เนาะก็ ถามว่ามันเสียหายไหมมันไม่ได้เสียหายถือว่าเป็นโอกาสดีด้วยนะแต่คุณน่ะไม่ค่อยชอบไงคุณจะรู้สึกว่า มันไม่ใช่โอกาสมันเป็นความทรมานของฉันแต่คนอื่นเขามองว่าโอ้โหดีจังเลยได้ไปเมืองนอกด้วยอะไรเงี้ยนะเขาก็อิจฉาคุณนะแต่คุณเองอ่ะคุณจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากไปฉันไม่โอเคฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะคุณคุณจะเป็นลักษณะนั้นเนาะ ทีนี้ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะส่วนมากแล้วไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณอยากให้มันเกิดในสองอาทิตย์นี้มันยังไม่เกิดนะมันยังนิ่งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นให้รอก่อนไพ่บอกว่าให้อดทนรอนะคะรอไปก่อนให้พ้นสองอาทิตย์นี้ไปก่อนแล้วมันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมาเรื่องของการเงินนะ การเงินในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ถือว่าการเงินมาจากการทำงานนะไม่มีเรื่องของโชคลาภเงินทองที่มาจากเป็นโชคฟุกๆหรือว่าถูกหวยถูกเบอร์อะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะเป็นเงินที่ได้มาจากการทำมาหากินได้มาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อให้ ตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงานนะคะเงินของคุณไม่ได้ติดขัดอะไรนะในในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็ถือว่ามีใช้มีจ่ายตามกำลังนะคะตามกำลังที่คุณทำมานะ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแต่ว่า ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาเท่านั้นเองที่ที่ไพ่ค่อนข้างเตือนค่อนข้างแรงนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ เงินทองที่อยากได้เยอะๆก็ให้อดทนรอนะคะรอเวลาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นในสองอาทิตย์นี้เนาะมันแค่สองอาทิตย์เองไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวผ่านไปสองอาทิตย์มันก็จะดีขึ้นเนาะ ส่วนความรักนะคะความรักของคนมีคู่คู่คุณน่ารักนะค่อนข้างโรแมนติกค่อนข้างเอาอกเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษในช่วงสองอาทิตย์นี้นะถือว่าดีนะคะความรักหวานชื่นเนาะเขาดูแลคุณดีก็มีความสุขนะคะอย่างอื่นไม่ดีคู่ดีก็โอเคแล้วเนาะ ส่วนชาวโสดนะ ชาวโสดเนี่ยคุณอาจจะได้เจอคู่ที่คุณเคยไป ไหว้พระขอพรหรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไว้แล้วคุณไปขอว่าให้ได้คุณพบอ่ะให้คุณได้พบได้เจอเนื้อคู่หรือคู่ที่ เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีโอกาสได้เจอนะคนคนนี้จะเป็นผู้ชายหนุ่มที่ ค่อนข้างขาวนะขาวสูงแล้วก็โรแมนติกพูดจาเพราะอ่อนหวานนะคะมีความ อารมณ์ดีนะคะอาจจะทำงาน เป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะหรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะเป็นราศีกรกฎพิจิกมีนได้นะคะก็อาจจะเป็นพิจิกเหมือนกันก็ได้นะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะประมาณนี้นะคะจะจะจะได้ลักษณะนี้ถ้าเป็นคนลักษณะนี้มีโอกาสได้เจอก็ถือว่าดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะสุขภาพของชาวพิจิกสองอาทิตย์นี้ ให้ระวังเรื่องของ ปวดบ่าปวดไหล่นะแล้วก็ไมเกรนปวดข้อเท้าปวดข้ออย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสกำเริบได้นะโรคข้อต่างๆข้อเสื่อมเอ่อข้อเข่าเสื่อมรูมาตอยด์ เอ่อเกาต์นะคะพวกนี้มีโอกาสแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นทั้งหลายนะคะจากพวกอาหารเอ่ออย่างเกาต์เนี่ยเราต้องระมัดระวังเรื่องอาหารนะคะเรื่องของ ผัก ยอดอ่อนผักใบเขียวต่างๆพวกนี้เนาะ ก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อยนะคะช่วงนี้กับอาการมีโอกาสกำเริบได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากให้ระมัดระวังก็คือถ้าใครจุดธูป จุดเทียนไหว้พระที่บ้านเนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะมันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ไฟฟืนในบ้านให้ระมัดระวังนะคะพวกปลั๊กต่างๆที่คุณเสียบเอาไว้นะคะให้ดึงออกทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะกาต้มน้ำร้อนให้ดึงออกนะอย่าเผลอเลอลืมเสียบไว้แล้ว อาการที่ ไฟไหม้จากกาต้มน้ำร้อนเนี่ยไม่อยากบอกว่ามันมีมันมีเคสเยอะมากนะคะเพราะว่าพอ พอน้ำมันหวดไปแล้วเนาะ มันก็เกิดความร้อนแทนที่เพราะมันไม่มีน้ำที่จะมาระบายความความร้อนของตัวขดลวดใช่ไหมคะมันก็เกิด การไหม้ได้นะคะแล้วก็หลายๆกรณีที่ตึกหรืออาคารต่างๆมีกรณีไฟไหม้พวกนี้ก็เกิดจากเรื่องพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกให้ระมัดระวังตรงเรื่องของฟืนไฟในบ้านนะคะเป็นพิเศษในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ มีอะไรอีกที่ไพ่อยากจะแนะนำ หมดแล้วล่ะนะคะก็พูดจนครอบคลุมเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เอ่อ ที่ต้องเป็นกังวลเนาะ โอเคนะคะเรื่องการเดินทางนะการเดินทางเนี่ยอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ ถ้าเวลาเดินทางเนี่ยระวังเรื่องฟืนไฟ เป็นหลักเลยนะคะเป็นหลักเลยก็คือตรวจเช็คระบบไฟของรถ ของ เอ่ออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นไฟฟ้าในภายในห้องโดยสารภายในรถรถของเราอย่างเงี้ยนะคะ ตรวจดูให้ดีจะได้ไม่มี อะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะแต่ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญากับที่บ้านเรื่องของไฟที่บ้านไฟฟืนที่บ้านเนาะระมัดระวังหน่อยจะออกจากบ้านก็ ดึงปลั๊กดึงอะไรให้เรียบร้อยนะคะจะได้ไม่มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะโอเคโดยรวมแล้วประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะผู้อ่านขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์นะคะและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามานะคะดีใจทุกครั้งที่ได้อ่านนะคะ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานนะคะมีลาภยศชื่อเสียงเงินทองพรั่งพรูเข้ามาดั่งสายฝนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกๆท่านเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ